อุ้ยลุย bet 100ไปต่อเลย โอ้โห27,050 บาทครับน้องๆโหดจัดรัสเซียนะครับเพื่อนๆโอ้โหนะครับนะ โอ้โห
สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็อยู่กันที่หน้าเกมนี้เลยนะครับเกม Captain's Bounty นั่นเองนะครับเกมค่าหัวของกัปตันนั่นเองครับเพื่อนๆมาเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปเข้าเกมกันเลยนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมก็เตรียมงบเข้ามาแค่300 บาทเท่านั้นเองนะครับวันนี้ผมจะเล่นใน bet 30 บาทไปเลยนะฮะเดี๋ยวมาดูว่าเกมกัปตันของเรานะครับจะเข้า free spin ง่ายหรือเปล่านะครับเหมือนคลิปที่ผ่านๆมาเนาะนะครับก่อนอื่นเลยก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กด subscribe นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมเวลาผมมาลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับลุยกันเลย เฮ้ย อย่าบอกนะว่ามาเลยอะครับผม นะถ้ามาเลยนี่มันโหดไปแล้ววะอุ้ยไอโหด มาดิครับผม เอาแล้วนะครับเอาแล้วนะครับผมโอ้โหนะครับ10 free spin นะครับทุกคน มานะครับโดนแน่นอนนะครับบอกเลยว่าโดนแน่นอนนะครับวันนี้ ลุยมาครับผม bet 30 บาทบวกแล้วตอนนี้เข้า free spin แล้วว่าเอ้ยเอเข้ามาสวยเลยโอ้โห45ไป นะฮะยังไม่มี combo ใหญ่ๆมาให้สักเซตนะ อุ้ยมาแล้วหนึ่งมาแล้วหนึ่งอุ้ย ทำไมไม่เป็นตัวเควะ โอเคนะครับไปเรื่อยๆครับไปยาวๆนะครับวันนี้ นะไปต่อกันแบบยาวๆนะครับไปแบบชิวๆนะครับบวกแบบชิวๆนะครับผม มาเปล่า โอ้โหนะครับนะก็จบกันไปที่634 บาทครับน้อนๆนะครับตอนนี้นะครับผมทุน300บวกมา900แล้วลุยต่อเบ็ด50ไปเลยจ้า อุ้ยอย่าบอกนะครับว่าเอา10 free spin ครับเพื่อนๆ10 free spin ครับเพื่อนๆมาดิครับก็มาดิครับผม โอ้โห bet 50 บาทครับรอบนี้ ยังไงอะครับทุกคน โอ้ยโหดจัดนะครับโหดจัดเกมนี้ อุ้ยโหดจัดครับเกมนี้มาอีกไหมโอ้โห 7,800 สวยสวยครับนอนๆ 8,340 บาทครับเพื่อนๆ ไปกันต่อนะฮะยังเหลือกันอีก5รอบกันเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆ เฮ้ยกัปตันกัปตันโอ้โห 7,500กัปตันมาไหมโอ้โหนึกว่ากัปตันจะมานะครับทุกคน 7,612 บาทครับนอนๆนะฮะไปกันอีกครับไปกันอีกเหลือ3รอบไป2 1โอเค โอเค โอเคครับ225นะฮะ โอ้โห 16,290 บาทครับเพื่อนๆ โอ้โหนะครับเรียกได้ว่าโหดจัดเลยนะฮะ ผมเพิ่มเบ็ดดีป่ะนะครับตอนนี้นะครับผม เอ้ยนะครับเอาไงดีนะครับเราจะเลิกหรือว่าเราจะลุย ผมว่า ขอลุยได้ป่ะ อุ้ยลุยเบ็ดร้อยไปต่อเลย โอ้โห 27,050 บาทครับนอนๆ โหดจัดรัสเซียนะครับเพื่อนๆ โอ้โหนะครับ นะ โอ้โห เรียกได้ว่าโคตรโหดเลยครับทุกคนนะครับโอเควันนี้นะครับผมก็ ไม่ขอเล่นต่อแล้วครับทุกคนนะหากใครที่อยากเล่นนะครับลิงก์ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับกดเข้าไปสมัครกันได้เลยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับหากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ครับกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะกันนะครับผมนะ See you soon day นะครับอย่าลืมเป็นร้อนนะครับผมนะจะไป
Clear out the room, I'm coming through. They wanna see what I'm about. Yeah, I got skills, do it for the thrill. I'm on a paper route. Extra, extra, read about it. I'm today's trending topic. I put commas over bullshit.